เอาล่ะน้องๆ แก๊งเลิฟซิกซีซั่น2เขาก็ไปทอดกฐินกันใช่ไหมคะ แล้วรุ่นพี่ซีซั่น1ไปที่ไหน โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเฮฮาหน้ากองวันนี้นะคะทำใจลำบากมากๆ เพราะว่าไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนดี ฝั่งหนึ่งค่ะก็เลิฟซิกอีกฝั่งหนึ่งก็แก๊งฮอร์โมน เอางี้ดีกว่าให้ใบเตยเป็นคนตัดสินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแต่พาคุณผู้ชมเนี่ยมารับลมทะเลกันที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะเห็นสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ เพราะว่าเตยตามมาให้กำลังใจหนุ่มๆ ในการแข่งขัน Beach Battle ค่ะ เป็นหนุ่มหล่อ 2 ทีมนะคะ ทีมแรกคือทีมฮอร์โมน ทีมที่ 2 คือทีม Love Sick ค่ะแค่ฟังชื่อเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทั้งหล่อทั้งแซ่บขนาดไหนแต่ยังเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเชียร์ทีมไหนดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ มาพบกับทีมแรกกันก่อนเลยนะคะ กับหนุ่มๆ Love Sick วันนี้เตรียมพละกำลังมาทำกิจกรรมกันแค่ไหนเอ่ย
ครับก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีครับฟิตเนสด้วยเหรอ
ฟิตเนสด้วยเหรอ
แน่นอนดูกล้ามออกการซะก่อน
ครับ
ปกติได้ทำกิจกรรมแบบว่า adventure กลางแบบริมทะเลอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ค่อยเลยครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุกหรือออกกิจกรรมแบบกลางแดดอย่างนี้นานแล้วครับ ก็ดีใจมากครับ ตื่นเต้น
มีอะไรอยากบอกกับทีมฮอร์โมนบ้างไหม
ก็เตรียมตัวนะครับ พวกเราไม่ยอมแน่ๆครับผม
เมื่อกี้ฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ยอมแน่นอน
ใช่ พวกเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน เราเตรียมตัวล่วงหน้ามา 2 เดือน
ครับ
เราเตรียมอะไรบ้างแบงค์ พูดไปหน่อยดิ
โหกลยุทธ์และวิธีเนี่ย
ครับผม
ถือว่ามาเต็มมากๆครับ ครั้งนี้
คือแบงค์
เมื่อกี้แสดงว่าขอรายละเอียดครับ
เราจะบอกอะไรกับทีมนู้น
ใช่ฮะ ก็จริงๆเราวางแผนมานานครับ แต่วางแผนผิดไปนิดนึง ตอนแรกเข้าใจว่าไปภูเขา
เริ่มแล้วนะคะ เกมแรกชื่อว่าแต่งหน้าพาเพลินนี่เลย โหการแข่งขันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เกมเมื่อกี้นี้เนี่ยขี่ม้าส่งเมืองเรียกว่าเชียร์ไม่ถูกเลยตอนนี้ถึงเกมที่ 3 แล้วนะคะ ส่งบอลพาเพลินไปดูเลย ผ่านไป 3 เกมแล้วเป็นยังไงบ้างหนุ่ม
เปื้อนครับ เละเทะเลยฮะ ตอนนี้เสมอกันอยู่ครับผม
ๆทำไมเราเสมออ่ะไหนบอกว่ายอมเขาไม่ได้ไง
ก็เขาก็เก่งอยู่อะ
อ่อยให้เขาไปก่อนเสมอไปก่อนแล้วค่อยแซงทีหลังครับ
ได้ครับผม ตอนนี้เสมออยู่ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าจะชนะ 3-0 ไปเดี๋ยวเข้มข้นเกิน
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไม่ต้องลุ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่า 3-0 เนี่ยจาก 5 เกมคือเราชนะแน่
อันนี้มีใครเป็นหัวหน้าทีมไหม
จริงๆเราไม่มีหัวหน้าทีมฮะ เราแบบว่าปรึกษากัน
ใช่เพราะว่าทีมเราก็สามัคคีกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เราสามัคคีกันมากเลยครับ
ใช่ปะล่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันของหนุ่มๆทั้งสองทีมเป็นยังไงผลแพ้หรือชนะบอกมาสิ
ก็เสมอกัน
ก็เห็นถึงความเต็มที่ของกัปตันนะฮะคนแรกเลย โชว์แผลหน่อยเร็ว
เป็นอะไรอะไร
บาวหินขวดครับหินขวด
อยากถามว่าเล่นละครน้องทุ่มเทแบบนี้ไหม
ไม่ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเกมมันจะไม่ balance ถ้าเกิดว่าเราไม่เสมอกันจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วกีฬามันมีแพ้มีชนะ มันไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องเอาชนะตลอดไปถึงพวกเราจะเล่นกันแบบนั้นก็เถอะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นสีสันของเกมไป แต่ว่าเพียงแค่เราทำให้ผู้โชคดียิ้มได้มันโอเคแล้ว
นี่ล่ะเลิฟซิก
ครับก็รู้สึกดีใจก็สนุกมากครับแล้วก็ได้มามีประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้มาเล่นกับพี่ๆด้วยพี่ๆรุ่นเก่าๆครับในวงการ
รุ่นเก่าๆในวงการด้วย
ผู้มีประสบการณ์มากกว่าในวงการครับก็ดีใจมากๆเลยครับ
ก็มันเป็นประสบการณ์ดีๆ ที่ได้ร่วมกับพี่ๆน้องๆครับแล้วก็รู้สึกดีครับ
อยากจะขอบคุณทั้ง3คนจากฝั่ง Love Sick ด้วยเพราะว่าเราก็แบบไม่เคยได้ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วยกันเลย พอได้มาทำเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสีสันใหม่ๆดีแปลกๆดีที่พวกเราได้กลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็รู้จักกันมากขึ้น ได้มีน้องๆเพิ่มขึ้นอีก 3 คนนะฮะสำหรับผมเป็นพี่ ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้แพ้ชนะก็ไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือได้มิตรภาพแล้วก็ประสบการณ์ดีๆกลับไป เพราะฉะนั้นวันนี้เตยและก็หนุ่มๆทั้ง6คนขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ